เจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อเราเจ้าภาพรักบ่แม่นแนววัดไข่เด้อเนี่ยของเด้อพี่น้องเด้อยายตามหงว่าสิมาวัดไข่ขอยเห็นหยังมันวางเด้อคันบ่แซ่บก็จะว่าบ่แซ่บบ่ต้องออกจากวัดเด้อ
ย่านถือเครื่องวัดไข่กันเลย
หลังจากมาจากวัด
เข้าเส้นคนบ่ได้เอิ้นเมยวดีเด้
เราบ่ได้ลงดอกเราบ่ลงแล้วเรามีแผน
เมวดีนี่
บ่พอเซียวน่ะเรามีแผน เรา
พูดฮอดมันพวกก็ต้องตับเลยบ้านเนี่ยไป
นี่ท่าน บอก
เอาคนขับรถทำไปแส
คนขับรถไปซื้อเบียร์
ต้องไปกับไปซื้อเบียร์
เป็นคนขับรถ เป็นผู้
ดีมากนะ
บ่ได้ก็ใส่มันสมัยนั้นเป็นพ่อผู้ใหญ่
เจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อเราเจ้าภาพรักบ่แม่นแนววัดไข่เด้อเนี่ยของเด้อพี่น้องเด้อยายตามหงว่าสิมาวัดไข่ขอยเห็นหยังมันวางเด้อคันบ่แซ่บก็จะว่าบ่แซ่บบ่ต้องออกจากวัดเด้อระวังสิ ก็ว่าโห จะหูจักค่อยหน่อยแล้ววังดิก็ย่างเขาป่านี่แล้วเลยเด้อวังดิ
ปัง
อันนี้คือต้มอันนี้คือลาบ
วางโทรศัพท์มากิน
ต้มเป็ดอันนี้ทอดหัวนะของเสียบอันนั้นคือ
ตีนไหม
ตีนนะฮะ
ซุปเปอร์
จริงเอาโทรศัพท์ลูกเธอไว้ในกระเป๋าฉัน มากินข้าว ให้ลูกกินข้าว
ลูกกับอันใส่สิงกระโปรงงามงามเลยไปวัดกัน
ยกข้าวมาหมด
เอาลูกจันเจ้าถือศีลบ่เนี่ย
ก็เลย
ผู้จันเล่าว่าอันกินเนี่ย
สรุปแล้วคุณหมอวางไหนเธอฉันลืม
นะเขายังไม่ส่งผลตรวจมาเลย
กินให้หมดนี่แล้วค่อยมากัน
เป็นและล่ะฉันว่าเป็นและล่ะ
ประจำปี
เป็นไรจันนะเป็นละ
เกี่ยวกับอะไร
เขาเป็นจิบ
เป็นแล้ว
มีมาเศร้าข้างหลัง
แล้วก็ตรวจอะไรบ้างหาอะไรบ้าง
เอาพอเก็บพอแง่งมาในนั่งผ่าน
ตรวจทั่วไป
นั่งขายสวยเลยเฮ้ย
หัวใจ
มากเลย
บรรยากาศกินข้าวสามัคคีด้วยพี่น้อง
ย่านถือเครื่องมัดไข่กันเลย
หลังจากมาจากวัด
หลังจากมาจากวัดหิวอย่างแรง
แก้วเก้า
แซงทางโค้งเมยวดี
แก้วไหม
หิวอย่างแรงแซงทางโค้งเมยวดีนะพี่น้องเนี่ย อำเภอเมยนะพี่น้องเนี่ย
เอาแก้วไหมเฮ้ยอยู่ไอ้ขั้วย่างไปเอาเท่า
มันมีคนถามข่อยอยู่ว่าอำเภอเมยบ่เคยได้ยินซื้อเป็นอำเภออย่างเด็กข่อยกับตัวเติมมาอำเภอเมยเนี่ยเป็นเวลาขี่รถผ่านจะได้ยินเสียงนกกุนาร้องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคนหลงไหลอยากมาอยู่จริงสร้างดนถาม
พอเจียวเธอหลงไปหอดผุนหมูก็ท้องผุน
ผู้ใด
เข้าเส้นคนบ่ได้เอิ้นเมยวดีเด้
เราบ่ได้ลงดอกเราบ่ลงแล้วเรามีแผน
เมวดีนี่
บ่พอเซียวน่ะเรามีแผน
ฮะ
เรา
พูดฮอดมันพวกก็ต้องตับเลยบ้านเนี่ยไปเลยผุนผุนโอ้ย
แล้วมันเลี้ยวคล้องมันบ่
บ่เลี้ยวคลอง เฮาว่าโอ้
เป็นไง อร่อยไหม
มาบ้านเฮาว่า มาบ้านเนี่ยย่ำใดหลงย่ำนั่นเจ้าบ่ต้อง
นางทำเป็น
เจ้าไป
คุณติ่งอ่ะ คุณติ่งเนี่ยทำเป็นแบบนั่นนะพอมาแล้วจวดจ้าดเลยนะ นางอ่ะ
40 บาท
นางทำเป็นไม่กินนะสองท่าน
อย่าลืมว่าอยู่ปุ่นกิน
ทำเป็น
40 บาท
ทำเป็นอิ่มบุญนะเพราะว่ามาเจอฝีมือท่านอาร์ตแล้ว จวดจ้าดฟาดบึ้มแบบ
เจอบ่น่ะยกเลย
เลยทางโค้งเมยวดีเลยนะนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำมะตูมนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ นางอ้วนนะฮะนางอ้วนนะ
อย่างมาฝากน้องมันมากินเอาปามปาม
แต่มีอยู่ได้ล่ะมีอยู่ได้ล่ะ แต่ตีนกับอันมะขามเด้ กระเสียวลอตเตอรี่ฝากถ้าท่านอาจถือกระสีมาแบ่งกันอย่างอีกกระสีได้ฟ้องกัน คือยังไงลอตเตอรี่ฉันนะเด้
ผิดเป็นครูนะ
อันผู้ชายสงสัยว่ามันยังเนี่ย
เลยครับแกมเลยครับแกมเลยโอเค
ลูกชายสงสัยนะ
กองมันเบิกแบก
แม่มันต้องแตะหน้าจอ
เดียวใส่น้ำกันเฮ้ย
มันจะหลับเอง
ใส่ไร้ช้อนก็ได้เฮ้ยถั่ว
โอ้ยกินหลายๆจานเจ้านะ
ตีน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 
ผู้ใดขาแค้นกินเด้อตีนนะ
สุขภาพบ่ค่อย
ผู้ใดขาดแคลน
อันนี้แก้วอะไร
แสบแสบครับพี่น้องจะจัดตัดบึ้มครับ
อันนี้แก้วไข่